สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เก็บบรรยากาศหมอกทะเลนะคะ มาฝากเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศแถวบ้านค่ะ วันนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่หมอกจริงๆนะคะ หลังฝนตก ในขณะที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็มีฝนตกโปรยๆนะคะ แต่ก็ยังอยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ ดูไปฝั่งนู้นค่ะ คือหมอกสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นกันชัดไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ยืนอยู่ริมถนนนะคะ แล้วดูฝั่งนู้นค่ะ เป็นสะพานข้ามฟากนะคะ ไปอีกเกาะหนึ่ง พยายามจะเก็บภาพสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะ อยู่แถว borkenes นะคะ ทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ค่ะ คือครึ้มจริงๆนะคะ แต่ทะเลหมอกวันนี้ทั้งวันเลยค่ะทุกคน อยากจะให้เพื่อนๆเห็นฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศคือดีต่อใจมากๆเลยค่ะ วันนี้คือหมอกลงเยอะนะคะ หนาวนะคะ วันนี้อากาศดิ่งลงประมาณ 12 องศาค่ะ แต่ก็ยังเป็นบรรยากาศที่สวยงามอยู่นะคะทุกคน หันมาดูฝั่งนี้ค่ะ อยู่แถวริมถนนนะคะ ทุกคนอยากให้เห็นบรรยากาศ คือมีแต่ธรรมชาตินะคะ เป็นตำบลเล็กๆค่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆทุกคนนึกถึงตอนที่ เราอยู่เหมือนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่า ป้ายชัดเจนเนอะทางไปฮาสตาทางไป borkenes ทางไป borkenes คือทางไปบ้านเมย์นะคะ ขับรถมาถึงจุดตรงนี้ประมาณ 10 นาทีเองนะคะทุกคน คือบรรยากาศมันดีมากๆ อยากให้เพื่อนๆเห็นค่ะ ข้างบนคือหมอกหนามากๆเลยนะคะ อยากจะเก็บทุกส่วนเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังจะเข้าช่วง หน้าเฮิร์ตนะคะ เริ่มมีหนาวนิดหน่อยแล้วนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีนิดหน่อยแล้วนะคะ ก่อนหิมะจะตกก็ต้องผ่านช่วงเวลาเฮิร์ตก่อน เสียงจะดังหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ริมถนน มันต้องจอดถ่ายอะค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันสวยจริงๆ อยากจะให้เห็นค่ะ แล้วดูฝั่งนู้นคือสวยมากๆเลยนะคะ พยายามที่แบบให้เห็นชัดๆนะคะ ไม่อยากจะซูมนะ ไม่อยากให้ภาพแตก คืออยากให้เพื่อนๆเห็นภาพสวยๆจริงๆเลยค่ะ เป็นความสวยงามที่ผ่านถ่ายจากกล้องโทรศัพท์นะคะ อ่ะ ให้เห็นชัดๆอีกที คือหมอกสวยมากๆเลยค่ะ เก็บบรรยากาศสวยๆของธรรมชาตินอร์เวย์มาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีเท่านี้ละค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย